อุ้ย เอาดี เดี๋ยวจัด ช่วยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หัวโผล่ล้างหัวอะไรก่อน พี่หนูอยากได้ดอกกุหลาบที่มันสิบเหรียญน่ะใครก็ได้ไปป้าให้หนูหน่อย ลองแกงหาไหมครับไม่รู้นะไม่เว้ย I love you ฝรั่งอ่ะ ใครก็ได้ไปเป้าให้หนูหน่อยได้ไหมดอกกุหลาบสิบเหรียญ พี่พี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหม ใครก็ได้ส่งใจส้มก็ได้ครับ โอเค จุ๊บ อยากได้ดอกกุหลาบสิบเหรียญนะพี่พี่ช่วยน้องหน่อย Love love you โอ้ยขอบคุณครับ thank you thank you อุ้ยขอบคุณครับ thank you thank you เหลืออีกเจ็ดดอก พี่พี่ช่วยหนูด้วยเหลืออีกเจ็ดดอก พี่พี่อย่าลืมไปติดตามไอจีหนูด้วยนะ พี่ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบเหลืออีกเจ็ดดอก พี่พี่ดอกกุหลาบสิบเหรียญเหลืออีกเจ็ดดอก ช่วยหน่อยครับ โกจิเก๋ ขอบคุณครับ พี่พี่ช่วยหนูหน่อยดอกกุหลาบสิบเหรียญ เหลืออีกเจ็ดดอก เอ้ยไม่ใช่เหลืออีกแปดดอก ขอบคุณหัวใจส้มครับ ขอบคุณดอกกุหลาบครับพี่ ขอบคุณครับ พี่ช่วยส่งดอกกุหลาบสิบเหรียญให้หนูหน่อยได้ไหม เหลืออีกกี่อันอะเหลืออีกไม่กี่อันเอง น้องเด็ดไหมครับ ไม่เด็ดครับ ขอดอกกุหลาบสิบเหรียญหน่อยเขาจะบ้าน้ำแล้ว นี่เหลืออีกแปดดอกพี่ๆช่วยหนูด้วย เขาก็ได้สนับสนุนน้องหน่อย เซฟ ลองแกะ ลองแกะ ลองแกะนิดเดียวเอามาดูดีว่ามันมีกี่บาทแล้ว อยู่กับคีมันมีร้อยอ่ะ อยู่กับคีมันมีร้อยอ่ะ ลองแกะมานับดิว่ามันเท่าไหร่ ขอบคุณครับ วันนี้ลอยกระทงไปกี่ดอกแล้วครับ คืออะไร ไม่ใช่คมแบบนั้นนะ แง้นิดเดียวนะ อุ้ยพี่เหลืออีกสองดอกช่วยด้วย พี่พี่เหลืออีกสองดอกช่วยหนูด้วย โอ้ยขอบคุณครับน้องสาวโอเคยังครับ โอเคนะคะพี่ขอบคุณครับ เหลือที่มือรูปหัวใจที่มันเป็นเนี้ย เหลือที่มันเป็นเนี้ยสองอันอะ ใครใจดีให้หนูบ้าง มันเหลือสองอันอะพี่พี่ช่วยหนูด้วย ใครขยันขับรถปะ พี่พี่ช่วยส่งหนูด้วยนะ เติมไฟหน่อยดีไฟดับแล้วว่ะ พี่เหลืออันเนี้ย ช่วยหนูด้วย มือรูปหัวใจอ่ะ กู้ไฟด้วย ขอโดนัทสามอันครับ พี่ๆน้องขอโดนัทสามอันได้ไหมอ่ะ เจาะสะดือด้วยเหรอครับใช่แต่เอาออกเพื่อออก จิกโกจิกเก๋ แต่จะลงไลฟ์แบบน้ำแล้วแสบแผลมาก จะเอาออกหรือ ทำไมเอาออกอ๋อ พอดีตัวหมุนข้างบนมันหาย พี่ๆไปแล้วนะ เดี๋ยวมาใหม่ ขอไปอาบน้ำแป๊บ บ๊ายบาย อุ้ยขอบคุณครับสำหรับคนที่ชม ไปแล้วนะเดี๋ยวมา